มาถึงเรื่องราวของประเด็นร้อนต่อไปนะครับ แต่ก่อนนี้เขาก็มีการส่งเสริมการปลูกสัตว์นะฮะ
อืม
หลายอย่างนะครับ เพื่อที่จะเป็นสินค้าส่งออก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฟาร์มโคนมบางทีก็มีการส่งเสริมการเลี้ยงวัวเลี้ยงโคนะครับ ตอนนี้ปรากฏว่าอีสานเรากำลังมาแรงครับ
ครับ
มีทางด้านมขนี่คือเขาได้มีการส่งเสริมการปลูกการเลี้ยงสัตว์ประเภทหนึ่งครับ
การเลี้ยง
และก็เป็นสัตว์ที่คนอีสานเราคุ้นเคยเป็นอย่างดีอีสานนี่ถือว่านำร่องมาล่วงหน้าเป็นร้อยร้อยปีนะครับ
เขาเรียก เขาเรียก
เรามองการไกล
ดูเหมือน ดูเหมือนจะเป็นอาหารของคนอีสานเป็นหลักเลยนะ
เป็น อาจจะว่าเป็นอาหารหลักก็ว่าได้ <coughs> นักนักวิจัยจากมขนี่เพิ่งมาค้นเจอครับ
<chuckles>
คนอีสานค้นเจอมาเป็นร้อยปีแล้วครับผม
ครับ อืม
เรื่องราวของจิ้งหรีดครับผม
ครับ เขาเรียกนักร้องใต้ดินนะ <chuckles>
อ่า ตอนนี้เราไปดูนะฮะ เรื่องราวของจิ้งหรีดจะกลายเป็น
อา เป็นฟาร์มเป็นอย่างไรนะครับ
เรื่องว่าเป็นอาหารที่จะให้โปรตีนสูงด้วยขนาดว่าฮูยังส่งเสริมให้ทานจิ้งหรีดครับ
<coughs> อืม ครับ
อ่า ไปดูกันครับ
จาก Manager ออนไลน์นะครับ จิ้งหรีดสัตว์เศรษฐกิจน้องใหม่ในตลาดโลก โอ้โห ตลาดโลกเลยนะนะครับ ทางมข.หนุนพัฒนาฟาร์มเชิงพาณิชย์ แปรรูปส่งออกด้วยนะครับ โดยทาง อ่า มขอนแก่นนะครับ บอกว่าจิ้งหรีดนะครับ เป็นสัตว์เศรษฐกิจน้องใหม่ที่น่าจับตานะครับ และเป็นแหล่งโปรตีนทางเลือกราคาถูกแถมช่วยลดคอเลสเตอรอลนะครับ ที่ อ่า แม้แต่ เอฟ เอ โอ นะครับ ยังหนุนให้คนทั่วโลกหันมาบริโภคมากขึ้นด้วยนะครับ ทางสถาบันวิจัยยุทธศาสตร์ มข.นะครับ เดินหน้าหนุนเกษตรกรภาคอีสานยกระดับฟาร์มเลี้ยง อ่า เตรียมพร้อมเข้าสู่อุตสาหกรรมนะครับ อาหารแปรรูปส่งออกแข่งตลาดต่างประเทศด้วย โอ้โห ฟังแล้วน่าชื่นใจนะนะครับ จิ้งหรีดอีสานนะครับ สู่อุตสาหกรรมอาหารแห่งอนาคตนะครับ ที่ทางสถาบันวิจัยยุทธศาสตร์ และประสานงานความ อ่า และประสานความร่วมมือเพื่อพัฒนาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ จัดขึ้นที่โรงแรมโคสะเมื่อเร็วนี้นะครับ มีภาคีเครือข่ายเกษตรกรนะครับ และก็ประชาชนที่สนใจเข้าร่วมฟัง และแสดงความคิดเห็นค่อนข้างหนาตาทีเดียวนะครับ เป็นเวทีที่อัปเดตข้อมูลนะครับ อัปเดตข้อมูลในเรื่องของการเลี้ยงจิ้งหรีดเชิงพาณิชย์นะครับ ที่จัดขึ้นต่อเนื่อง อ่า จากปีกลายนะครับเปิดโอกาสให้นักวิชาการและก็กลุ่มเกษตรกรเจ้าของฟาร์มจิ้งหรีดนะครับ มาพบปะแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ร่วม อ่า ความรู้ร่วมกันนะครับ โดยบอกว่านะครับจิ้งหรีดถือว่าเป็นแมลงเศรษฐกิจนะครับ ที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูงนะครับ ถือเป็นวัตถุดิบใน อ่า ในอุตสาหกรรมแปรรูปอาหารนะครับ ที่ขยายตัวอย่างต่อเนื่องในหลายประเทศ โดยเฉพาะทางยุโรปและก็อเมริกาในขณะนี้นะครับ เมืองไทยเองก็มีกลุ่มเกษตรกรในภาคอีสานและก็ภาคเหนือนิยมเลี้ยงค่อนข้างมากทีเดียวนะครับ ทั้งเป็นฟาร์ม อ่า ทั้งเป็นฟาร์มส่วนตัวและก็ฟาร์มในรูปแบบของวิสาหกิจชุมชนนะครับ โดยทาง อ่า องค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาตินะครับ หรือว่า เอฟ เอ โอ นะครับ ได้ส่งเสริมให้คนทั่วโลกบริโภค บริโภคมากขึ้น เพราะว่าจิ้งหรีดนี้นะครับเป็นแหล่งโปรตีนนะครับเป็นแหล่งโปรตีนทางเลือกใหม่ที่มีราคาถูกมีสารอาหารที่ช่วยลด
คอเลสเตอรอล
คอเลสเตอรอลนะครับและก็มีการต่อต้านเชื้อนะครับการติดเชื้อจาก
ยีสต์
ยีสต์นะครับในระบบทางเดินอาหารและก็มีไฟเบอร์สูงนะครับคนไทยเราเองก็กินจิ้งหรีดและก็แมลงอีกหลายชนิด มากันนานแล้วนะครับถือเป็นอาหารแห่งอนาคตที่น่าจับตามองทีเดียวนะครับทางด้านศาสตราจารย์รังสรรค์เนียมสนิทนะครับผู้อำนวยการสถาบันวิจัยยุทธศาสตร์และ
เออไม่ใช่ศาสตราจารย์เป็นรอสอนี่
รอง
รองศาสตราจารย์
รองศาสตราจารย์ครับ
ครับยังไม่ท่านยังไม่ได้ศาสตราจารย์เป็นแค่รองศาสตราจารย์
ใช่ไหมครับอ่า ครับรอสอก็คือรองศาสตราจารย์นะนะครับท่านเป็นผู้อำนวยการสถาบันนี่แหละนะครับ
ครับ
อาบอกว่านะครับการจัดประชุมครั้งนี้นะครับได้มีการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ ทางวิชาการด้านการตลาดนะครับทั้งในและก็ต่างประเทศของอุตสาหกรรมอาหารโปรตีนทางเลือกจากแมลงนะครับโดยเน้นที่จิ้งหรีดเป็นสำคัญนะครับรวมถึงแนวทางการส่งเสริมการยกระดับกลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงจิ้งหรีดนะครับให้เข้าสู่ห่วงห่วงโซ่อุปทานนะครับอุตสาหกรรมอาหารโปรตีนจากแมลงให้เกิดขึ้นเป็นรูปธรรมด้วยนะครับโดยท่านบอกว่านะครับเป็นการจัดประชุมต่อเนื่องจากปีที่ผ่านมานะครับที่มุ่งเน้นแนวทางการยกระดับการเลี้ยงการเลี้ยงของเกษตรกรนะครับเข้าสู่ฟาร์มเข้าสู่มาตรฐานฟาร์มปลอดภัยนะครับและสร้างกระแสการรับรู้ รับรู้ประโยชน์ของจิ้งหรีดนะครับที่ทางองค์การอาหารและ และการเกษตรแห่งสหประชาชาตินะครับ ให้เป็นแหล่งอาหารแห่งอนาคตด้วยนะครับสำหรับข้อได้เปรียบนะครับข้อได้เปรียบในการเลี้ยงเชิงพาณิชย์นั้นนะครับจิ้งหรีดถือว่าเป็นแมลงเศรษฐกิจนะครับที่ใช้ต้นทุนต้นทุนเพาะเลี้ยงต่ำนะครับใช้น้ำน้อยนะครับขยายพันธุ์ง่ายไม่ต้องใช้พื้นที่เพาะเลี้ยงกว้างเหมือนเลี้ยงสัตว์โปรตีนประเภทอื่นนะครับขณะที่ตลาดที่มีความขณะที่ตลาดนะครับมีความต้องการสูงแนวโน้มเติบโตเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ละปีนี้นะครับ แต่ละปีเลี้ยงได้ เลี้ยงได้ถี่ความถี่ถึงหกรอบนะครับถึงหกรอบและใช้เวลาเลี้ยงรอบละประมาณสามสิบห้าวันเท่านั้นนะครับอย่างตัวเลขนะครับตัวเลขอย่างเป็นทางการพบว่านะครับปัจจุบันประเทศไทยมีเกษตรกรเลี้ยงจิ้งหรีดราว
ความถี่
สองหมื่น ฟาร์มนะครับในจำนวนนี้นะครับกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ในภาคอีสานและภาคเหนือนะครับมีเหลือกระจายอยู่ตามภาคกลางภาคตะวันออกนะครับและก็ภาคใต้ที่ยังไม่นิยมมากนักนะครับ ทางด้านรองศาสตราจารย์นายแพทย์ชาญชัยนะครับอธิการอธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับระบุว่าอุตสาหกรรมอาหารโปรตีนทางเลือกจากแมลงนะครับเป็นอาหารแห่งอนาคตที่มีลู่ทางแจ่มใส ในตลาดต่างประเทศนะครับเกษตรกรผู้เลี้ยงจิ้งหรีดและก็ชาวบ้านในอีสานมีความรู้ความชำนาญคุ้นเคยนิยมบริโภคมานานนะครับเป็นองค์ความรู้ของพื้นของพื้นถิ่นนะครับที่สอดคล้องกับความต้องการของตลาดสมัยใหม่ด้วยนะครับก็ถือว่านับเป็นโอกาสที่โชคดีนะครับที่จะต้องมีการยกระดับเพิ่มขีดความสามารถการแข่งการแข่งขันเกษตรกรภาคอีสานนะครับอันจะนำไปสู่ การสร้างมูลค่าเพิ่มและสร้างรายได้ให้ต่อเนื่องและยั่งยืนมากขึ้นนะครับท่านบอกอีกนะครับว่าการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันได้ในตลาด ประสบความสำเร็จ ที่จะประสบความสำเร็จนั้นนะครับต้องบูรณาการกระบวนการการทำงานอย่างเป็นระบบนะครับทั้งภาคราชการภาควิชาการกลุ่มภาคกลุ่มเกษตรกรที่เลี้ยงจิ้งหรีดนะครับขณะที่ขณะที่ภาคปฏิบัติในอุตสาหกรรมอาหารต้องเข้ามาหนุนเต็มที่นะครับเสริมความเข้มเข้มแข็งแข็งแกร่งซึ่งกันและกันนะครับตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำนะครับก็คือบอกว่ามีการช่วยเหลือกันทุกฝ่ายนั่นแหละนะครับ ทางด้านสถาบันวิจัยยุทธศาสตร์นะครับมอขอนแก่นนี้ก็ได้จัดทำโครงการพัฒนาเกษตรผู้เลี้ยงจิ้งหรีดนะครับ <coughs> ในภาคอีสานสู่ระบบการผลิตที่ได้มาตรฐานนะครับได้รับการได้รับงบประมาณจากสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมฝ่ายเกษตรกรนะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง หกสิบสี่ นะครับโดยใช้พื้นที่บ้านแสนตอนะครับตำบลบัวใหญ่ตำบลบัวใหญ่อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นและก็บ้านฮ่องฮีนะครับบ้านฮ่องฮีนะนะครับ
ที่เราขับรถผ่านเมื่อคืนนี้นะ
ครับใช่ครับครับตำบลยางตลาดอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นพื้นที่โครงการนะครับโดย บ้าน บ้านแสนต่อนี้นะครับได้รับได้รับการรับรองมาตรฐานการปฏิบัติการทางการเกษตรที่ดีนะครับสำหรับฟาร์มจิ้งหรีด หรือ จี เอ พี นะครับจำนวน ยี่สิบเอ็ด ฟาร์มด้วยกันนะครับเป็นจำนวนมากที่สุดในประเทศไทยนะครับและมีและมีฟาร์มจิ้งหรีดพร้อมที่จะยื่นขอรับรองเพิ่มเติมอีกจำนวน สิบ ฟาร์มด้วยกันนะครับส่วนฟาร์มจิ้งหรีดที่บ้านฮองฮีนี่นะนะครับอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับตอนนี้อยู่ระหว่างการปรับปรุงฟาร์มนะครับเพื่อยื่นการรับรองมาตรฐาน จี เอ พี นะครับจำนวน สิบเอ็ด ฟาร์มด้วยกันนะครับพื้นที่โครงการทั้งสองจุดนะครับได้รับการอนุมัติการกู้เงินจากธกส.ในอัตราดอกเบี้ยต่ำด้วยนะครับ
ครับ นี่คือ เขาเรียกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ที่น่าสนใจของคนอีสานเรานะครับ
อืมฮึโอ้โหน่าสนใจนะนะครับ
ลองคิดดูว่าคือต้นทุนต่ำ และก็ขณะเดียวกันปีหนึ่งก็สามารถที่จะเลี้ยงได้ถึง หกรอบด้วยกัน
หกรอบ
แต่ละรอบก็ใช้เวลาเพียงแค่ประมาณสามสิบห้าวันนะครับ
สามสิบห้า
แล้วก็ใช้พื้นที่น้อยด้วย
นะ อืมฮึ
และก็แน่นอนถ้าเผื่อเราทำได้มาตรฐาน จี เอ พี นะครับ ก็จะทำให้เราสามารถส่งออก แล้วก็ยังสามารถแปรรูปอย่างที่รูปที่โชว์ไปเมื่อสักครู่นี้ครับ สามารถแปรรูปได้หลากหลายมากทีเดียว
ครับ ใช
เป็นสแน็คครับ
่
เป็นของขบเคี้ยวได้ เป็นอาหาร
นั่นไง
ได้นะครับ จิ้งหรีดอบกรอบต่างๆเนี่ย เหมือนกับเลแบบนี้ครับผม
อืม ครับแปรรูปได้หลายอย่างทีเดียว
และก็ มีตัวอย่างของการแปรรูปด้วย เพราะฉะนั้นก็ถือว่านี่เป็นสินค้าใหม่แล้วก็ให้โปรตีนสูง ในขณะที่ต้นทุนต่ำกว่าด้วยแทนที่จะไปทานเนื้อสัตว์อย่างอื่นนะครับ
อืม ใช่ครับ
อย่างเช่นเนื้อกวาง อย่างเช่นเนื้อวัว
อืม
แต่ว่าทานจิ้งหรีดแล้วกลับได้โปรตีนมากกว่าด้วย
โปรตีน
ก่อนหน้านี้มอบนเองก็เคยทำวิจัยในเรื่องนี้ ผมเองก็เคยไปดูงานของมอบนนะครับ ในงานเกษตรอินทรีย์
ครับ
เอ่อ งาน
<clears throat>
เกษตรอีสานใต้นะครับ
อือฮึ
ก็มออุบลเองก็ทำเรื่องนี้อยู่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นมิติใหม่ แต่ว่าชาวบ้านการที่จะเปลี่ยนแปลงให้ชาวบ้านมาเชื่อนี่ก็เป็นเรื่องที่ยากเหมือนกันนะฮะ
ต้องใช้ความพยายามพอสมควร
อ่าต้องมีคนที่เป็นต้นแบบในการนำเสนอก่อน หลังจากที่มีต้นแบบแล้วก็อาจจะมีคนเชื่อนะครับ
ครับ
จึงจะมีคนทำตามครับ
อืม ขอให้มีสำเร็จสัก สักรายหนึ่งนะครับแล้วก็แห่ทำกันทีนี้
อ่าเป็นการเป็นการนำร่อง เพราะว่าสังคมไทยเป็นสังคมที่แห่แหน
<chuckles>
ถ้าเผื่อใครทำอะไรแล้วประสบความสำเร็จแล้วก็แห่กันไปนะครับ
ครับ เออก็คิดว่า
อ่าตอนนี้กำลัง
ก็คิดว่าจะประสบความสำเร็จเหมือนเขา
ตอนนี้กำลังแห่กันก็คือปลูกต้นอินทผลัมตอนนี้ครับกำลังแห่กันนะครับ
อินทผลัมใช่ไหม?
เพราะว่ากิโลละห้าร้อยบาท
อืม อื้อฮือ
คาดว่าอีกห้าปีฮะจะเหลือกิโลกรัมละห้าสิบบาทนะครับ
เหมือนเหมือนยางใช่ไหม?
เหมือนยางพารานี่คือสังคมไทยเรานะครับ
<chuckles>
แห่แหนกัน ก็อยากจะให้มีคนไปแห่แหนเลี้ยงจิ้งหรีดที่นี่ครับ
อะฮะ
น่าจะทำให้เรามีรายได้สูงขึ้นครับ แต่ว่าถ้าเผื่อใครจะซื้อบ้านวันนี้นะครับ ซื้อที่วันนี้ตรงไปแห่แหนได้เลยนะครับ ทางด้านเจริญทรัพย์ครับ เพราะว่าเขาเองตอนนี้มีโครงการเกิดใหม่ขึ้นมา สาม โครงการ แต่ขอเน้นโครงการที่ สาม ก็คือโครงการที่อยู่ข้างโรงแรม A plus นะครับ ซอยโลตัสครับ จะมีที่จะมีเนื้อที่ทั้งหมด เก้า แปลงด้วยกัน และตอนนี้เขามี choice ให้เลือก สาม choice ฮะ choice แรกก็คือว่าคุณสามารถที่จะซื้อเฉพาะที่ดินเปล่าได้ครับ สอง สร้างบ้านชั้นเดียว สาม สร้างบ้าน สอง ชั้น และก็ในราคาที่ไม่ต่างกันมากครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ เนื้อที่เขามีทั้งหมด เก้า แปลงนะครับ แปลงที่มีเนื้อที่เล็กสุดก็คือ หกสิบเก้าจุดห้า ตารางวาครับ เฉพาะราคาที่ดินเปล่านะครับ สองล้านหนึ่งแสน ถ้าเผื่อสร้างบ้านเดี่ยวชั้นเดียวรวมเป็น สาม ล้านครับ แต่ว่าถ้าเผื่อเป็น สอง ชั้นนะครับ กลายเป็น สามล้านเจ็ดแสน เพิ่มอีก เจ็ดแสน บาท แต่ว่าได้เนื้อที่ขึ้นมาเป็น สอง เท่าตัวครับ ส่วนตัวที่ใหญ่สุดนะครับ เนื้อที่ใหญ่ที่สุดก็คือแปลงที่เก้า เอ่อ แปลง แปลงที่แปดครับ เนื้อที่นี่ เก้าสิบ เก้าสิบสามจุดห้า ตารางวา ก็ตีซะว่าประมาณ หนึ่ง งานแล้วครับ เฉพาะราคาที่ดินเปล่านะครับ สองล้านแปดแสนสองหมื่น แต่ว่าถ้าเผื่อสร้างบ้านเดี่ยวชั้นเดียว สามล้านเจ็ดแสนสองหมื่น ถ้าเผื่อสองชั้นครับ เป็น สี่ล้านสี่แสนสองหมื่น ท่านสามารถที่จะเลือกครับ หนึ่ง ซื้อที่ดินเปล่า สอง ซื้อที่ดินแล้วก็สร้างบ้านเดี่ยวชั้นเดียว หรือ สาม ซื้อที่ดินแล้วก็สร้างบ้านเดี่ยว สอง ชั้นครับ ราคาเพิ่มขึ้นเล็กน้อยแต่ว่าได้เนื้อที่ใช้สอยมากขึ้นรีบจองนะครับ เพราะว่าแต่ละแปลงนี้จะมีขนาดไม่เท่ากันครับ ติดต่อฝ่ายขายหาคุณสุนันท์ครับ ศูนย์ แปด ห้า หก สาม สอง หนึ่ง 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 แปด อีกครั้งหนึ่งครับ โปรดฟังพี่น้อง ศูนย์ แปด ห้า หก สาม สอง หนึ่ง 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 แปด กับคุณสุนันท์ครับ กับโครงการเจริญทรัพย์โครงการพิเศษโครงการ สาม นะครับ ข้างโรงแรม A plus ซอยโลตัสครับ
ครับ คุณผู้ฟังนะครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนนะครับหรือคุณผู้ฟังท่านใดนะครับอยากได้เครื่องกรองน้ำไปใช้ที่บ้านที่สำนักงานคุณนะครับแนะนำเครื่องกรองน้ำโคเวนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่นำเข้าจากประเทศเกาหลีทั้งหมดนะครับโคเวใช้งานสะดวกสบายนะครับน้ำร้อนน้ำอุ่นน้ำเย็นน้ำปกติในเครื่องเดียวกันนะครับคุณผู้ฟังสามารถกดดื่มปรับอุณหภูมิได้เองนะครับสะดวกสบายทีเดียวนะครับทั้งราคาเงินสดเงินผ่อนนะครับท่านใดที่สนใจนะครับไปชมสินค้าได้เลยนะครับที่ชั้นหนึ่งสุนีทาวเวอร์นะครับจะมีบูธของโคเวนะครับไปทดลองสินค้าไปทดสอบสินค้าได้เลยนะครับว่า อ่า สะดวกสบายในการใช้อย่างไรนะครับ แต่อย่าลืมบอกทีมงานนะครับว่าทีมงาน Clean Radio แนะนำมานะครับ ควรจะได้รับการดูแลเป็นพิเศษนะครับ หรือโทรศัพท์มาปรึกษาเราได้นะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า ศูนย์ แปด สี่ สี่ สอง ครับ
ครับ หลังจากที่มีบ้านแล้วอยากจะมีรถนะครับ ก็แนะนำไปเลือกซื้อทางด้านกระบะ อีซูซุตังปักภาคอีสาน ทั้งสาขาวาริน เดชอุดมน้ำเย็น และก็บุญทริก เขาเองก็เป็นตัวแทนจำหน่ายทางด้าน Isuzu D-Max เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ และก็ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power นะครับ ซึ่งตอนนี้เขามีการปรับโฉมใหม่เรียกว่าเป็น All New Isuzu D-Max ครับ นั่นคือหนึ่งเขาจะมีการเปลี่ยนเครื่องยนต์บล็อกใหม่ตัว สามจุดศูนย์ นะครับ เป็นเครื่องยนต์บล็อกใหม่ ให้แรงม้าสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า ตัวแรงบิดนะครับ ก็ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรครับ ส่วนตัว หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ นะครับ ให้แรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า ตัวแรงบิด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร มีทั้งเกียร์ธรรมดา หก สปีด แล้วก็เกียร์ออโต้ หก สปีดครับ แล้วก็ สอง ปรับรูปลักษณ์ภายนอกใหม่หมดจดครับ กระจังหน้าใหญ่ขึ้น สไตล์อเมริกัน แล้วก็รูปลักษณ์ภายนอกหล่อล่ำ ล้ำยุค ดูดีที่สุดตั้งแต่เคยมีมาครับ และก็ สาม ปรับโฉมภายในใหม่ interior ใหม่ครับ ใช้วัสดุอย่างดี ห้องโดยสารกว้างขึ้น ใหญ่ขึ้น สะดวกสบายขึ้น แล้วก็หรูหรานะครับ เหมือนหนึ่งว่าเป็นรถ เอส ยู วี เหมือนหนึ่งว่าเป็นรถเก๋งซีดานครับ แต่นี่คือรถกระบะนะครับ มีทั้งกระบะตอนเดียว กระบะแคบ กระบะสี่ประตู กระบะยกสูง แล้วก็ออฟโรดอย่างเช่น V-Cross ครับ ท่านสามารถที่จะเข้าไปเลือกซื้อเลือกขับเลือกทดสอบได้ที่ Isuzu ตังปากภาคอีสานทั้ง สี่ สาขา และตอนนี้เขามีแคมเปญนะครับ ซื้อ Isuzu วันนี้ขับฟรี สาม เดือนครับ ท่านสามารถที่จะเข้าไปเลือกซื้อเลือกขับเลือกทดสอบได้นะครับ
ครับ
กับทางด้าน Isuzu ตังปากภาคอีสานนะฮะ สาขาวาริน เดชอุดมน้ำเย็น และก็บุญทริกครับ